เดี๋ยวเรามาหยิบสุดท้ายกับการมาคุยเรื่องของฟุตบอลโลกภาพรวมกับการผ่านนัดแรกดีกว่า เอาเอาความรู้สึกก็ได้ครับของพี่อ้ำเอ่ยของพี่เบนซ์เอ่ยว่าผ่านไปแล้วเนี่ยหนึ่งวีคเป็นยังไงกันบ้างเกมฟุตบอลโลกเกมแรกบางคนก็ดูอยู่จนถึงไลฟ์ถึงตีสี่จะหลับก็ไม่หลับอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะไม่ได้ดูเลยอะไรเงี้ยครับมีความรู้สึกไงบ้างกับฟุตบอลโลกในปีนี้กับการผ่านนัดแรกไปแล้วครับของแต่ละกลุ่ม
ครับ
ผมพูดก่อนแล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้ลึกมากเกี่ยวกับบอลโลกอยู่แล้วนะนี่ผมพูดมาตลอดอยู่แล้วนะครับว่าคือผมไม่ได้อินอะไรมากแต่ผมรู้สึกว่าบอลโลกรอบนี้เป็นฟุตบอลโลกเป็นฟุตบอลโลกที่เอเชียดูดีมากเลยเอเชียน่าเชียร์มากเลยทั้งแบบทำผลงานกันแบบประทับใจอะนะได้ใจแฟนบอลนะทั้งซาอุทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ล่าสุดอิหร่านถูกป่ะคือแบบโหตะวันออกกลางนะครับคือแบบเปิดดูดีกันหมดอะนะดูดีกันในกลุ่มแถบๆนี้ดูดีนะแต่ว่าเอ่อแล้วในขณะที่สองตัวเต็งอย่างบราซิลอาร์เจนตินาก็ต้องบอกว่าเอออาร์เจนก็พลิกโผและบราซิลก็ทำได้ตามคาดถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีกลุ่มอื่นๆอย่างที่แบบดูแล้วเป็น
ครับ
top top ของยุโรปนะครับนะอย่างฮอลแลนด์หรือว่าไอเนเธอร์แลนด์นะครับหรือว่าอย่างสเปนอย่างเงี้ยนะครับก็ก็อาจจะอยู่ในกลุ่มหรืออังกฤษอ่ะแม้กระทั่งอังกฤษก็ตามนะครับนะชื่อเสียงแน่นอนนะความดังอย่างเงี้ยนะครับก็ยังอยู่ในกลุ่มที่ที่ลุ้นได้กันอยู่หมดนะเพียงแต่ว่าผมคิดว่ามันก็เป็นความสนุกที่รู้สึกว่าทีมจากยุโรปอาจจะยังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ในขณะที่ทีมเอเชียเนี่ยใส่เต็มเต็มที่เลยนะครับใส่เต็มที่แบบบ้าคลั่งมากนะก็เชียร์เอเชียนะปีนี้ขอให้มีเอเชียเซอร์ไพรส์แล้วกันนะครับสู้ๆ
อืม พี่เบนครับเป็นไงบ้างครับอันนี้เป็นมุมมองของพี่อ้ำที่ไม่ไม่ได้อินนะไม่ได้อินเอาคนอินอินเหมือนพี่เบนหน่อยเป็นไงบ้าง
นัดพูดก่อนเดี๋ยวขอเข้ารถแป๊บนึงนัดพูดก่อนเลย
โอเคโอเคถ้าถ้าถ้าเป็นของผมเหรออย่างที่ผมบอกผมเองก็ไม่ค่อยได้อินอะไรมากแต่ว่าต้องทำงานไปด้วยนะครับก็เลยแบบเออผมรู้สึกว่าอย่างเหมือนเหมือนพี่อ้ำครับผมรู้สึกเซอร์ไพรส์กับทีมชาติในเอเชียว่าปีนี้เอ่อแบบทำผลงานได้ดีและประทับใจแล้วถ้าหากใช้คำว่าเป็นการอย่างเช่นเซอร์ไพรส์หรือว่าพลิกล็อกเนี่ยผมคิดว่ามันมันไม่ควรใช้คำนั้นละเพราะว่าเอ่อมันเป็นการยกระดับมาตรฐานการเล่นที่ดีมากมากกว่ายิ่งเกมที่เกาหลีใต้เจอกันกับอุรุกวัยอะครับกลายเป็นว่าถึงแม้ว่าเกาหลีใต้ไม่ได้มีสตาร์อะไรดังๆมากๆปรากฏว่ากับเล่นงานอุรุกวัยที่แบบมีสตาร์เยอะๆเนี่ยได้แบบสมน้ำสมเนื้อกันเป็นอย่างมากก็คิดว่าปีนี้เป็นปีที่บอลของเอเชียมีการพัฒนาที่ค่อนข้างก้าวกระโดดขณะเดียวกันทีมจากแอฟริกันด้วยซ้ำที่รู้สึกว่ามาตรฐานการการแข่งขันของปีนี้เนี่ยไม่ได้ดีขึ้นมากนักเท่าไหร่จนจนเหมือนกับฝั่งของเอเชียเนี่ยกำลังขึ้นมาด้วยแล้วก็อย่างที่ผมผมเซอร์ไพรส์ผมต้องว่าผมเซอร์ไพรส์ก็คือตรงที่ทีมชาติอังกฤษผมคิดว่าปีนี้เซาเกตจะมาแบบเล่นตั้งรับเอออะไรเงี้ยปรากฏเอ้ยเกมแรกปรากฏว่าเล่นเกมรุกนะบุกนะไม่ได้แบบเน้นการตั้งรับอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวคงต้องดูในเกมต่อๆไปแล้วก็ในภาพรวมก็ถือว่าเป็นปีที่สำหรับส่วนตัวผมผมรู้สึกผมได้ประสบการณ์ในการทำงานมากกว่าทั้งกับอยู่กับพี่เบนซ์อยู่กับพี่ๆพี่เจดพี่วาวอะไรพวกนี้ผมรู้สึกผมได้ประสบการณ์ตรงนี้ในในแง่ของการทำงานมากกว่ากับการอินกับฟุตบอลครับสำหรับปีนี้ครับผม
เดี๋ยวขอเสริมขอเสริมนัดนิดเดียวครับเรื่องของ
ผมว่าผมน่าจะเป็น
แท็กติกอะผมไม่ได้มีเวลาแกะแท็กติกให้เรื่องของทีมชาตินะ
ครับผม
แต่ว่าผมบอกเลยว่าญี่ปุ่นกับเกาหลีอะแม้กระทั่งซาอุเองนะครับนักบอล pressing สไตล์โค้ชเยอรมันเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับไม่ได้เป็นการฟลุกแต่อย่างใดเลยนะครับการเล่นในการปิดพื้นที่การคุมพื้นที่
ครับ
แล้วก็การต่อบอลการพยายามเล่นแบบไม่เสียบอลเนี่ยของทั้งสามทีมอะโดยเฉพาะยิ่งเกาหลีใต้เนี่ยนะครับคือผมเห็นแล้วโหแบบถ่ายเทบอลพยายามแบบครอบครองบอลบุกใส่ทางอุรุกวัยขนาดนั้นอะเราบอกได้เลยว่ามาตรฐานมันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับไม่ได้ฟลุกเลยอะมาตรฐานดีจริงๆนะครับเห็นแล้วแบบผมเห็นอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านเลยโป้งสาราผีเกมเองนู่นเนี่ยทุกคนเลยเบลคุณเบลหลายหลายคนเลยนะครับบอกเลยว่าคือมันเห็นเสร็จปุ๊บแล้วมันรู้สึกแบบโหชาติอื่นเข้าไปกันขนาดนั้นแล้วอ่ะแม่งเขาครองบอลใส่ทีมแบบอุรุกวัยอาร์เจนเยอรมันกันแล้วอ่ะคือมันแบบมาลุ้นกันเลยครับทีมชาติไทยเราก็เชียร์นะเราก็เชียร์ทีมชาติไทยของเรานะครับอาเชิญเบนครับ
อืม เอาเอาเอาแค่แคนาดาครับแคนาดาเจอกับเบลเยียมอะครับแคนาดาครองเกมใส่โอ้โหได้เยอะมากกว่าแบบขึ้นไปสู่สีกับเบลเยียมเนี่ยผมว่าปีนี้บอลโลกมันพัฒนาขึ้นเยอะครับเชิญพี่เบนครับผม
เอ่อก่อนอื่นนะ
พูดได้ดีครับ
กูเป็นอะไรกูเป็นอะไรวะเนี่ยเอาจริงพี่อันดับแรกเลยนะอะไรวะพี่พี่เชื่อไหมว่าบอลโลกครั้งเนี้ยเบนซ์แม่งเหมือนตัวกรากินีแห่งโลกอ่ะ
เอ้ามึงไม่ได้เป็นมาตลอดเหรอเบน
ไม่ไม่พี่รู้ไหมว่า
ไม่ได้เป็นมานานแล้วเหรอเบน
เบนซ์น่ะทดลองเอาแบบพี่แต่บอลโลกอย่างซาอุกับอาร์เจนน่ะพี่รู้แหละว่าซาอุเล่นดีกว่าแต่ที่แต่ที่งงสุดคือล่าสุดเลยพี่อย่างอย่างแนทอะแนทมันก็เข้ามาใช่ไหมดูบอลกับแนทอะก็คือเบนซ์ก็โพสต์หน้าเฟซบุ๊กปกติแหละวันเนี้ยเวลอะยังไงก็ชนะชัวร์ชนะแน่ๆผมมั่นใจแนทแนทก็บอกว่าอืมทุกคนก็จะเข้ามาอืมแต่เบนก็เลยบอกว่าถ้าวันนี้นะเวลไม่ชนะเอาแค่ไม่ชนะนะผมจะพิจารณาตัวเองหนักๆเลยมันไม่ใช่ไม่ชนะเว้ยพี่แม่งแพ้สองศูนย์เว้ย
เออ เออ มันแพ้
แล้วแม่งแพ้อิหร่าน
เบนคุณต้องเลิกแบบคุณต้องเลิกไปยุ่งกับทุกทีมบนโลกแล้วว่าเขาขอกันไม่รู้กี่รอบแล้วคุณเอ้ย
วันนั้นโพสต์ วันนั้นโพสต์ว่าเบลเยียมจะชนะพอโพสต์ปุ๊บโดนจุดโทษเลย
เออผมบอกว่าสบายสบายเบลเยียมไหมพอพี่ใช่ไหมว่าพอโพสต์ไม่ถึงห้าวิเว้ยแม่งก็จุดโทษเลยโอ้โห ไอ้ห่าแบบฮามากอ่ะ
โอเคครับก็เพื่อนๆครับวันนี้เราอาจจะแบบไม่ได้คุยอะไรกันหลากหลายมากมายนะเพราะว่าแต่ละคนก็ติดภารกิจเนาะแล้วก็เกมก็ไม่สบายด้วยก็ถือว่ามาเจอกันนะครับให้หายคิดถึงแล้วก็คุยในบางส่วนของประเด็นที่แบบอยู่ในความสนใจแต่ว่าเดี๋ยววีคหน้าเนี่ยจะกลับมาเต็มรูปแบบก็จะคุยในข้อมูลคอนเทนต์ต่างๆที่หลายๆคนอยากจะรู้เกี่ยวกับทั้งเรื่องของแมนยูเรื่องของลิเวอร์พูลเรื่องของการซื้อขายต่างๆนะครับคิดว่าน่าวีคหน้าจะข้อมูลแน่นแล้วก็เต็มกันมากกว่านี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ